จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราสามารถเข้าไปอยู่ในหนังได้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แมงบ้งน้อยสปอยหนัง วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่อง Last Action Hero คนเหล็กทะลุมิติ นำแสดงโดย อาโนชวาสเนเกอร์ ก่อนที่จะไปรับชม ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ เริ่มมาที่ตำรวจกำลังปิดล้อมอาคารแห่งหนึ่ง ซึ่งบนดาดฟ้ามีจอมวายร้ายที่ชื่อว่า The Ripper โดยเขาได้จับเด็กๆไปเป็นตัวประกัน และขู่ตำรวจว่าจะฆ่าเด็กที่เป็นตัวประกันทิ้ง จากนั้นได้มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามา เพื่อหวังที่จะกู้สถานการณ์ ซึ่งชายคนนั้นมีชื่อว่าแจ็คสเลเตอร์ ซึ่งแจ็คก็เป็นตำรวจของกรมตำรวจ แอล เอ เขาเดินขึ้นไปบนตึกอย่างไม่ลังเล แม้ว่าตำรวจที่อยู่โดยรอบจะห้ามไม่ให้ขึ้นไป พอแจ็คได้ขึ้นไปบนอาคาร เขาก็ได้เห็นว่ามีเด็กๆถูกจับมาเป็นตัวประกันหลายคนมากๆ หนึ่งในนั้นก็มีลูกชายของเขาด้วย นั่นก็คือแอนดี้ เมื่อเดอะริปเปอร์ได้เห็นแจ็คก็บอกให้แจ็ควางอาวุธลงและทิ้งปืนซะ ซึ่งแจ็คก็ยอมทำตามแต่โดยดี แต่อาวุธชิ้นสุดท้ายที่แจ็คทิ้งลงก็คือระเบิด ซึ่งเดอะริปเปอร์รู้ดีว่าแจ็คไม่มีทางใช้ระเบิดจริงแน่นอน เพราะลูกชายของเขาถูกเดอะริปเปอร์จับไว้เป็นตัวประกัน เดอะริปเปอร์จึงสั่งให้แอนดี้ลูกชายของแจ็คหยิบระเบิดขึ้นมา แต่นั่นก็เป็นมีด แอนดี้จึงใช้มีดแทงเข้าไปที่เดอะริปเปอร์ ในขณะเดียวกัน แจ็คก็ได้กระโดดพุ่งเข้าไปหยิบปืน และยิงเดอะริปเปอร์ จากนั้นก็มีเสียงเด็กชายคนหนึ่งตะโกนว่า ลุงนิกโฟกัสภาพด้วย ใช่แล้วค่ะ ฉากการต่อสู้ของเดอะริปเปอร์และแจ็คสเลเตอร์เมื่อกี้ เป็นเพียงฉากต่อสู้ในหนังซึ่งเด็กชายที่กำลังดูหนังอยู่นั้น เขามีชื่อว่าแดนนี่ จากนั้นแดนนี่ได้เดินขึ้นไปบนห้องฉายหนัง และได้พบกับลุงนิกที่กำลังนอนหลับอยู่ เขาจึงต่อว่าลุงนิก แล้วลุงนิกก็ได้เดินไปโฟกัสภาพ แต่เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรครับลุงนิก หนังเรื่องนี้ผมดูมาหลายรอบแล้ว ลุงนิกได้บอกกับแดนนี่ว่าเขาจะฉายหนังรอบทดลอง เรื่องแจ็คสเลเตอร์ภาคใหม่ ซึ่งเป็นภาคที่สี่แล้ว และแดนนี่จะได้ดูก่อนใครในตอนเที่ยงคืน แดนนี่รู้สึกดีใจมากๆ เขาจึงได้บอกลุงนิกว่าเที่ยงคืนเจอกันครับและลุงนิกก็ได้บอกแดนนี่ว่าให้เขากลับไปเรียนได้แล้ว เพราะตลอดช่วงเช้าแดนนี่หนีเรียนมาดูหนังที่โรงหนังของลุงนิก จากนั้นพอแดนนี่ได้เข้าเรียน ที่โรงเรียนก็ได้เปิดหนังประวัติศาสตร์ให้ดู แต่จิตใจของแดนนี่ก็ไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว เขาคิดถึงแต่เรื่องแจ็คสเลเตอร์ จนทำให้เขาเห็นหนังที่คุณครูเปิด เป็นหน้าของอาโนชวาสเนเกอร์ซะอย่างนั้น หลังจากเลิกเรียน ครูที่โรงเรียนได้โทรมาหาแม่ของแดนนี่ เพื่อบอกเรื่องที่แดนนี่ไม่เข้าเรียนแม่ของแดนนี่จึงต่อว่าเขาเรื่องที่เขาโดดเรียนไปดูหนัง และแม่ก็ได้สั่งห้ามไม่ให้แดนนี่ไปดูหนังที่โรงหนังของลุงนิกอีก ก่อนที่แม่จะออกไปทำงานกะดึก เธอก็ได้บอกแดนนี่ว่าให้อยู่บ้านและห้ามเปิดประตูออกไปไหน แต่แดนนี่เขาได้นัดกับลุงนิกไว้ตอนเที่ยงคืนพอแดนนี่มองดูนาฬิกา เขาจึงได้ตัดสินใจออกมาจากอพาร์ตเมนต์ แต่พอแดนนี่เปิดประตูออกไป เขาก็ดันเจอกับโจรที่เข้ามาปล้น โจรได้เข้ามาจับแดนนี่ และสั่งให้แดนนี่ล็อกกุญแจมือกับท่อน้ำในห้องน้ำ ซึ่งแดนนี่ก็ทำท่าทีขัดขืน โจรคนนั้นเลยลองใจแดนนี่ เขาได้เอามีดวางไว้ และบอกให้แดนนี่หยิบมีดขึ้นมาแทงเขาได้เลย แต่แดนนี่ก็ไม่กล้า โจรเลยหันหลังให้ และบอกให้แดนนี่แทงเขา แต่แดนนี่ก็ยังไม่กล้าอีก โจรเลยส่ายหน้า และทำท่าทางเวทนาแดนนี่ พอโจรค้นของเสร็จก็ได้เดินเข้ามาต่อว่าแดนนี่ว่าในบ้านไม่มีของมีค่าเลย มีแต่ขยะทั้งนั้น โจรมันก็ได้ทิ้งลูกกุญแจลงชักโครก พร้อมทั้งบอกให้แดนนี่งมเอาลูกกุญแจ และเมื่อแดนนี่ไขกุญแจมือได้สำเร็จ เขาก็ได้ตรงดิ่งมาสถานีตำรวจเพื่อมาแจ้งความ ตำรวจบอกกับแดนนี่ว่าเขาจะหาตัวคนร้ายให้ได้ และบอกแดนนี่ให้รีบกลับบ้านได้แล้ว เพราะนี่ก็จะเที่ยงคืนแล้ว แต่แดนนี่ที่อยากดูหนังมากๆ จึงวิ่งกลับมาที่โรงหนังลุงนิก พอแดนนี่มาถึงโรงหนัง ลุงนิกก็บอกกับแดนนี่ว่าจะดูหนังได้ต้องมีตั๋วซะก่อน และลุงนิกก็ได้จับตั๋วขึ้นมา แล้วก็บอกแดนนี่ว่าตั๋วใบนี้เป็นตั๋ววิเศษ ได้มาจากนักมายากลชาวอินเดีย ซึ่งแดนนี่ก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะเขานั้นอยากที่จะดูหนังมากจากนั้นลุงนิกก็ได้ฉีกตั๋วหนังครึ่งหนึ่ง แล้วก็เอาอีกครึ่งหนึ่งให้กับแดนนี่ จากนั้นแดนนี่ก็เข้าไปนั่งดูหนัง ฉากในหนังได้เริ่มมาที่ โทนี่วิวาดี เจ้าพ่อค้ายา และเบเนดิกมือปืนของเขาได้จับแฟรงกี้มาทรมาน จากนั้นพวกเขาได้พูดคุยกันเกี่ยวกับการค้ายาของแก๊งโทรินี่ โดยเบเนดิกได้นำระเบิดมาไว้ที่บ้านของแฟรงกี้เพื่อหวังที่จะฆ่าเขา แล้วแจ็คสเลเตอร์ก็ได้โผล่เข้ามาช่วยแฟรงกี้ เพราะแฟรงกี้คือญาติของเขา เมื่อแจ็คสเลเตอร์มาถึง เขาก็ไม่สามารถช่วยแฟรงกี้ได้ทัน เพราะบ้านของแฟรงกี้ระเบิดไปแล้ว หลังจากนั้นพวกอันธพาลที่ไล่ยิงแจ็คได้ขว้างระเบิดใส่แล้วแจ็คก็ได้เอาปืนของเขายิงใส่ระเบิด ทันใดนั้น ตั๋ววิเศษในกระเป๋าของแดนนี่ก็เริ่มทำงานทำให้ระเบิดที่อยู่ในหนังดันกระเด็นออกมาจากจอภาพยนตร์ แดนนี่รู้สึกตกใจกลัวมากๆ เขาจึงได้ตะโกนร้องเรียกหาลุงนิก จากนั้นก็ได้เกิดการระเบิดขึ้น แดนนี่รู้สึกตัวอีกที เขาก็อยู่ที่เบาะหลังรถเปิดประทุนของแจ็คสเลเตอร์ แล้วแจ็คที่อยู่ในหนังก็รู้สึกงง ว่าแดนนี่โผล่เข้ามาได้ยังไง แดนนี่เขาก็ยังไม่รู้ว่าเขาได้เข้ามาอยู่ในหนัง เขามีความรู้สึกว่ากำลังฝันอยู่ ซึ่งในตอนนี้แจ็คสเลเตอร์ก็ได้ขับรถหลบการไล่ล่าของพวกอันธพาล ซึ่งพวกอันธพาลก็ไม่มีทางสู้แจ็คสเลเตอร์ได้เลย เพราะในหนังแจ็คสเลเตอร์เป็นพระเอกอะนะ หลังจากที่แจ็คปราบพวกอันธพาลที่ขับรถไล่เขาได้ทั้งหมด เขาก็ได้ขับรถมายังสถานีตำรวจ ซึ่งเป็นที่ทำงานของเขา จากนั้นแจ็คสเลเตอร์ก็ได้พบกับเพื่อนของเขาที่มีชื่อว่าจอร์จแพ็กทิส ซึ่งแดนนี่ก็ได้เตือนแจ็คว่าคนนี้ไม่น่าไว้ใจ เพราะเขาได้แสดงเป็นตัวร้ายตลอด ซึ่งแจ็คก็เห็นว่าสิ่งที่แดนนี่พูดนั้นเป็นเรื่องไร้สาระ เพราะแจ็คไม่รู้ว่าชีวิตตัวเองนั้นเป็นหนัง แจ็คและหัวหน้าของเขาได้พยายามค้นหาข้อมูลว่าแดนนี่คือใครแต่ไม่ว่าจะค้นหายังไงก็หาข้อมูลของแดนนี่ไม่เจอเพราะแดนนี่นั้นอยู่ในโลกของความเป็นจริงแต่แจ็คอยู่ในโลกของหนังซึ่งแดนนี่ก็พยายามที่จะพิสูจน์เขาจึงได้พาแจ็คขับรถไปยังร้านเช่าวิดีโอเพื่อไปดูว่าแท้จริงแล้วชีวิตของแจ็คนั้นอยู่ในหนังแต่พอไปถึงก็ต้องประหลาดใจเพราะในหนังคนเหล็กที่อาโนแสดงนำนั้นดันแสดงนำโดยซิลเวสเตอร์ สตาโลนและแดนนี่ก็ได้บอกแจ็คว่าลองสังเกตดูดีๆสิว่าทำไมมีแต่คนหน้าตาดีๆทั้งนั้นซึ่งแจ็คสเลเตอร์ก็เห็นว่าแดนนี่พูดจาไร้สาระเข้าไปใหญ่แดนนี่จึงบอกกับแจ็คว่าจะพาแจ็คไปยังบ้านของคนร้ายที่จับแฟรงกี้ญาติของเขาไปทรมานซึ่งแจ็คก็พาแดนนี่ขับรถไปแล้วแจ็คเลยบอกกับแดนนี่ว่าแดนนี่นั้นเก่งมากสามารถขับรถไปแล้วชี้บอกได้เลยว่าบ้านไหนเป็นบ้านของคนร้ายซึ่งผิดกับแจ็คที่ได้ร่ำเรียนมาในวิชาตำรวจพอแจ็คไปกดกริ่งที่หน้าบ้านคนที่มาเปิดประตูต้อนรับก็คือเบเนดิกแล้วแดนนี่ก็บอกว่าคนนี้แหละเป็นคนทรมานแฟรงกี้แล้วก็บอกกับแจ็คว่าคนนี้คือผู้ร้ายตัวจริงแล้วเบเนดิกก็ได้เอาหมาออกมาขู่แล้วบอกว่าแกไม่มีหลักฐานไสหัวออกไปจากบ้านฉันได้แล้วซึ่งหลังจากที่แจ็คและแดนนี่กลับไปเบเนดิกกับโทนี่เจ้านายของเขาก็ประหลาดใจมากว่าแจ็ครู้ได้ยังไงหลังจากที่แจ็คขับรถออกมาเขาก็ได้มาแวะยังบ้านของริทนี่ลูกสาวของเขาและเมื่อแจ็คได้เดินดูรอบๆบ้านเขาก็ได้เห็นรูปลูกชายของเขาแจ็ครู้สึกเศร้าใจมากๆเขาจึงได้ขับรถออกจากบ้านไปเพื่อที่จะไปหาซิการ์มาดูดหลังจากที่แจ็คได้ขับรถออกไปสักพักเบเนดิกก็ได้เข้ามาที่บ้านของลูกสาวของแจ็คแล้วได้ถามกับแดนนี่ว่าเขารู้เรื่องที่เบเนดิกคุยกับแฟรงกี้ได้ยังไงแล้วรู้ได้ยังไงว่าพวกเขาเป็นผู้ร้ายแก๊งค้ายาโดยแดนนี่ก็โกหกเบเนดิกไปว่าเขาจำรูปที่แจ็คเอามาให้เขาดูได้และในบ้านของเบเนดิกก็ยังมีกล้องวงจรปิดซึ่งเบเนดิกก็ไม่เชื่อพร้อมทั้งขู่ว่าจะฆ่าแดนนี่จากนั้นแจ็คก็ได้กลับเข้ามาในบ้านจึงได้รู้ว่ามีการต่อสู้เกิดขึ้นทางด้านเบเนดิกเขาก็รู้ดีว่าเขาสู้กับแจ็คไม่ได้เขาจึงได้ขับรถหนีแจ็คไปแต่ก่อนที่เขาจะหนีไปนั้นเขาก็ได้นำกระเป๋าตังของแดนนี่ไปด้วยซึ่งในกระเป๋าตังของแดนนี่นั้นมีตั๋ววิเศษที่สามารถเดินทางเข้าออกจากภาพยนตร์ได้แต่เมื่อเบเนดิกกลับมาถึงบ้านเขาก็เห็นว่ากระเป๋าตังของแดนนี่เรืองแสงขึ้นเขาจึงลองเอามือยื่นเข้าไปในผนังปรากฏว่ามือเขาสามารถทะลุเข้าไปในผนังได้เบเนดิกจึงได้เริ่มสงสัยว่าแดนนี่นั้นอาจจะมาจากที่อื่นที่ใดสักแห่งตัดฉากกลับมาที่บ้านของบริตนี่ลูกสาวของแจ็คแดนนี่ได้พยายามพิสูจน์ว่าเขาอยู่ในหนังเขาจึงได้เขียนคำหยาบใส่กระดาษให้แจ็คอ่านแต่แจ็คก็ไม่ยอมอ่านแล้วแดนนี่ก็บอกว่าเห็นไหม นี่แหละเป็นหนังจริงๆ เพราะคุณเป็นพระเอก คุณเลยไม่พูดคำหยาบ แล้วตำรวจที่เข้ามาในที่เกิดเหตุ ก็ดันเผลอไปหยิบระเบิดของเบเนดิกที่ได้ทิ้งเอาไว้ จึงทำให้บ้านของบริตนี่ระเบิด หัวหน้าของแจ็คสเลเตอร์โกรธมาก เขาได้ด่าแจ็คว่าแจ็คชอบทำความเสียหาย และความเสื่อมเสียให้กับองค์กรตำรวจ แล้วเขาก็ได้สั่งพักงานแจ็คพร้อมกับยึดตาตำรวจของแจ็คไป จากนั้นแจ็คก็ได้เก็บข้าวของ และเขาก็ได้ตรงดิ่งมายังบ้านของเขา ซึ่งเป็นบ้านกับภรรยาเก่า แจ็คได้ยิงปืนเข้าไปในตู้เสื้อผ้า พอเปิดตู้เสื้อผ้าออกมา ก็เห็นคนที่รอจะมาฆ่าแจ็ค แดนนี่ก็ได้ถามแจ็คว่ารู้ได้ยังไง แจ็คก็บอกว่าในหนังมันก็เป็นอย่างนี้ซะทุกเรื่องนั่นแหละแจ็คได้บ่นกับแดนนี่ว่าชีวิตเขาไม่มีค่าอะไรเลย แต่แดนนี่ก็พูดให้กำลังใจแจ็ค ให้แจ็คตั้งสติและกลับไปสืบคดีต่อ โดยแดนนี่นึกขึ้นมาได้ว่าจะมีพิธีศพของลูกน้องแก๊งค้ายาโทลินี่ แล้วแจ็คก็รู้ว่าได้มีคนขโมยแก๊สทำลายประสาทไปจากกองทัพ ซึ่งคงเป็นแผนของโทนี่ที่จะระเบิดแก๊งโทลินี่และขึ้นมาเป็นใหญ่แทน เมื่อแจ็ครู้ดังนั้น เขาจึงได้ไปที่งานพิธีศพเพื่อไปหยุดยั้งการระเบิดครั้งนี้ โทนี่ได้บอกกับเบเนดิกว่าจะกลับไปรอที่บ้าน ให้เบเนดิกจัดการทำงานให้เสร็จแล้วค่อยกลับ ซึ่งพอแจ็คและแดนนี่มาถึงงานศพ แจ็คก็ได้วางแผนให้แดนนี่นั้นไปขับรถเครนแล้วเขาจะขึ้นไปนำศพของลีโอลงมา เพื่อไม่ให้มีการระเบิดเกิดขึ้น ซึ่งทั้งสองคนก็ได้ทำตามแผน และหยุดยั้งการระเบิดครั้งนี้ได้ ตัดฉากมาที่โทนี่และเบเนดิก ทั้งสองได้พูดคุยกัน ซึ่งเบเนดิกก็รำคาญโทนี่เต็มทน เขาจึงใช้ปืนยิงโทนี่ในสระน้ำ จากนั้นแจ็คและแดนนี่ก็ได้ขับรถเข้ามาที่บ้านของโทนี่ แจ็คก็ได้เข้าไปต่อสู้กับเบเนดิก แล้วก็จับเบเนดิกโยนใส่ผนัง แต่เบเนดิกดันทะลุผนังเข้าไปในมิติของโลกความเป็นจริง แดนนี่ก็ได้บอกกับแจ็คว่า เห็นไหมว่าเขาพูดความจริงมาโดยตลอด แจ็คเริ่มกลัวขึ้นมา เพราะว่าสิ่งที่แดนนี่พูดมาตลอดนั้นคือความจริง แดนนี่ไม่ได้ประสาทหรือว่าเพ้อเจ้อ แดนนี่บอกให้แจ็คตามล่าเบเนดิกและจับตัวเบเนดิกในโลกความเป็นจริง ทั้งสองได้เดินเข้ามา ปรากฏว่าทั้งสองได้โผล่มาที่โรงหนังของลุงนิก แจ็คได้มองไปเห็นเบเนดิกและลูกน้องของเขาวิ่งออกไปจากโรงหนัง แจ็คก็เลยวิ่งตามไป เบเนดิกและลูกน้องของเขาได้ปล้นแท็กซี่คันหนึ่งและขับออกไป และแจ็คได้เห็นรถคันหนึ่ง เขาจึงเอามือเปล่าไปทุบที่กระจกรถ และขับรถคันนั้นตามเบเนดิกไป แจ็คได้บ่นกับแดนนี่ว่าทำไมเขาเจ็บมือ ปกติเขาชกกระจกรถเขาจะไม่เจ็บ แดนนี่จึงบอกแจ็คว่านี่คือโลกของความเป็นจริง ซึ่งเขาจะเจ็บไม่เหมือนกับโลกในภาพยนตร์ที่เขาเป็นพระเอก แดนนี่ได้บอกกับแจ็คว่าเราต้องตามเบเนดิกไป แล้วเอาตั๋ววิเศษนั้นกลับคืนมาให้ได้ ไม่งั้นเบเนดิกจะไปทำเรื่องไม่ดี แล้วเขาก็จะเข้าออกโลกความเป็นจริงและหนังอยู่เรื่อยๆ แจ็คและเบเนดิกได้ขับรถไล่ต้อนกันไปยังซอยเปลี่ยว ทั้งสองได้จอดรถพร้อมที่จะวัดใจกัน คือการขับรถพุ่งชนกัน ทั้งสองขับรถพุ่งใส่กันอย่างจัง โดยที่แดนนี่ได้ลงจากรถก่อน จากนั้นแดนนี่ได้รีบวิ่งเข้าไปดูอาการแจ็ค แต่แจ็คก็ไม่เป็นอะไรมาก แต่พอเปิดไปดูรถของเบเนดิกกลับพบว่าเบเนดิกนั้นหายตัวไปแล้ว นั่นเป็นเพราะเบเนดิกใช้ตั๋ววิเศษเข้าออกในหนัง หลังจากเหตุการณ์นั้น แดนนี่ได้พาแจ็คกลับมายังโรงหนัง พร้อมกับเข้าไปพูดคุยกับลุงนิก ลุงนิกรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้พูดคุยกับแจ็คสเลเตอร์ตัวจริง แต่แจ็คเขาก็ไม่ได้รู้สึกภูมิใจ เพราะว่าเขาได้มารู้ความจริงว่าชีวิตของเขานั้นเป็นแค่ตัวละครในหนัง ทุกย่างก้าวในชีวิตของเขานั้น มีคนที่เขียนบทให้หลังจากที่ได้พูดคุยกันเสร็จ แดนนี่ก็รีบพาแจ็คนั้นกลับบ้าน และแม่ของแดนนี่ก็รอแดนนี่ทั้งคืน ซึ่งพอแม่ของแดนนี่เห็นแจ็คก็คิดว่าเป็นอาโนชวาสเนเกอร์ แม่ของแดนนี่จึงไม่ได้เข้าไปด่ามากนัก แล้วก็บอกให้เขารีบเข้ามาในห้อง พร้อมนั่งคุยกับแจ็คสเลเตอร์ ตัดฉากมาที่เบเนดิก ตอนนี้เขาได้ไปพาตัวเดอะริปเปอร์ คนที่แจ็คยิงตายเมื่อตอนต้นเรื่องซึ่งเดอะริปเปอร์นั้นอยู่ในแจ็คสเลเตอร์ภาค สาม และเบเนดิกมีแผนว่าพวกเขาจะไปฆ่าตัวจริงของแจ็คสเลเตอร์ นั่นก็คืออาโนชวาสเนเกอร์ ซึ่งในตอนนี้แจ็คสเลเตอร์และแดนนี่นั้นได้ออกตามหาเบเนดิก โดยพยายามตามหาที่โรงหนังทั่วนิวยอร์ก และแล้วก็ได้เจอกับเบเนดิก แต่เบเนดิกก็ได้ใช้ตั๋ววิเศษเข้าไปในหนังอีกจนได้ ซึ่งทั้งสองคนก็ได้เห็นหนังสือพิมพ์ที่เบเนดิกถือ พวกเขาจึงรู้ความจริงว่าเบเนดิกนั้นได้ใช้ตั๋ววิเศษเพื่อไปเอาตัวร้ายในเรื่องต่างๆออกมา เช่น แวมไพร์ และคูล่า หรือผีปอบ แล้วได้รู้ด้วยว่าเบเนดิกมีแผนที่จะฆ่าแจ็คสเลเตอร์ตัวจริง นั่นก็คืออาโนชวาสเนเกอร์ แจ็คและแดนนี่จึงได้มาที่งานเปิดตัวหนังเรื่องแจ็คสเลเตอร์ภาคสี่โดยมีอาโนชวาสเนเกอร์เป็นพระเอกของงาน และเดอะริปเปอร์ก็ได้มางานนี้ด้วย แต่ผู้คนก็ไม่ได้เอะใจ เพราะคิดว่างานเปิดตัวหนังก็ต้องมีตัวละครในหนังมาเป็นธรรมดา และเมื่อการเปิดตัวหนังเริ่มขึ้น เดอะริปเปอร์ก็ได้แสดงตัวออกมา เพื่อที่จะฆ่าอาโนชวาสเนเกอร์ แต่แจ็คก็ได้ช่วยอาโนเอาไว้ แต่อาโนที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาจึงได้พุ่งเข้ามาชาร์จตัวแจ็ค จากนั้นเดอะริปเปอร์ก็เลยวิ่งหนีออกไป ทางด้านอาโนก็ตกใจมากและคิดว่าแจ็คสเลเตอร์นั้นเป็นสตันแมนที่หน้าเหมือนเขาที่สุด แต่แจ็ครู้สึกเกลียดอาโนมาก เพราะเขามองว่าอาโนเป็นคนเขียนบทให้ชีวิตของเขาเสียลูกชายไป จากนั้นเดอะริปเปอร์ขึ้นไปบนดาดฟ้า พร้อมกับจับตัวแดนไว้เป็นตัวประกัน แจ็คสเลเตอร์ก็ได้วิ่งตามขึ้นไป เดอะริปเปอร์ไม่รอช้า จับแดนนี่โยนลงจากอาคารก่อนเลย ซึ่งแจ็คก็โกรธมาก เขาได้เอาขวานไปสับที่เสาไฟฟ้า ทำให้ไฟฟ้าช็อตเดอะริปเปอร์ แล้วแจ็คก็ได้มองลงไปดูแดนนี่ ซึ่งเขาก็ยังไม่ได้ตกตึกแต่อย่างใด แจ็คจึงช่วยแดนนี่ขึ้นมา จากนั้นเบเนดิกก็ได้ตามขึ้นมาบนดาดฟ้า และแจ็คสเลเตอร์ก็พลาดท่าให้กับเบเนดิก เขาโดนยิงเข้าที่หน้าอก แต่โชคยังดี ที่แดนนี่มาช่วยแจ็คไว้ได้ทัน และแดนนี่ได้ส่งปืนให้แจ็คยิงเบเนดิก จากนั้นแดนนี่ก็ได้พาแจ็คไปที่โรงพยาบาล แต่แจ็คก็ดูอาการไม่สู้ดีนัก แดนนี่จึงได้รู้ว่าที่ที่แจ็คต้องไปรักษาไม่ใช่โรงพยาบาล แต่แจ็คต้องกลับไปอยู่ในภาพยนตร์ของเขา แดนนี่จึงได้ไปเอาตั๋ววิเศษอีกครึ่งหนึ่งที่ลุงนิกฉีกเก็บไว้ในกล่อง เพื่อพาแจ็คกลับไปในภาพยนตร์ และเมื่อแจ็คได้กลับเข้าไปในภาพยนตร์แล้ว แผลที่โดนยิงหน้าอกก็เป็นแค่รอยแมวควัน แล้วจากนั้นแดนนี่ก็ได้ออกจากหนังกลับสู่โลกความเป็นจริง ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับหนังเรื่อง Last Action Hero ถ้าเราสามารถทะลุมิติไปอยู่ในหนังได้ ทุกคนอยากไปทำอะไรคะ สุดท้ายนี้แอดอยากจะบอกว่า อย่าให้ใครมากำหนดชะตาชีวิตของเรา เพราะชีวิตของเราเราควรกำหนดมันเอง สวัสดีค่ะ